สวัสดีครับ เวสสุวรรณฟาร์มมาอีกแล้วครับ นี่ผมก็เลย เอา หัวไก่รถแดง อเมริกา ผสมกันแล้ว ผสมกันแล้ว เอาเข้าผสมสงสัยคงจะเป็น ตัวผู้ อายุบ่ทันแก่ครับ น้ำเชื้อยังบ่มีผมเก็บไข่ มาเข้าตู้ฟัก เก็บได้ ประ ประมาณ ห้า หกฟองครับหกฟองเจ็ดแปดแล้วครับเดี๋ยวนี้ อยู่ประมาณแปดฟองแล้ว แปดฟอง มาเข้าตู้ฟักปรากฏว่า อาทิตย์หนึ่งก็ยังบ่มีเชื้ออยู่ครับ อาทิตย์หนึ่งยังมีบ่มีเชื้ออยู่ โตแม่นั่น เป็นอายุหลายแล้ว ผมก็เลยเอามาลองเบิ่ง ว่าเป็นแบบใด ลองฟักเบิ่งแต่สุดท้ายแล้วมัน ลองเอาเข้าผสมกันแล้วแต่สุดท้ายแล้ว ตัวผู้ ยังอาจจะบ่มีน้ำเชื้อ ยังอาจจะบ่แข็งแรงครับ นี่ครับ ตัวผู้หัวก็สามสี่เดือนน่ะ สี่เดือนครับสิเข้าห้าเดือน นี่ครับ เอา บักละไปเอกไงออกกล้องดู นี่ครับ นี่กับซุ่ม ตะเกาผมก็อนุบาลไว้กรงน้อยจั่งซี้ซะก่อนครับซุ่ม น้อยมันก็มีหลายชุดชุดชุดเอาออกใหญ่ไปจากนี้ก็เอาออกไปไว้ทางนอกแล้วนี่ชุด มาใหม่อีกเด้อครับนี่ นี่ นี่ครับชุดมาใหม่นั่น นั่นครับ ชุดมาใหม่มันก็มีไก่ไข่อยู่สองตัวบ่ ที่ว่าสั่งไข่เชื้อให้บิดมาฟักก็ได้ ตัวหนึ่งครับนี่ นี่ครับ ตัวที่กล้องซอง ที่ว่ารับอยู่นี่นี่แหละครับนี่ ยืนรับอยู่นี่น้อยๆนี่ ยืนรับนี่ นี่ครับมีตัวหนึ่งนี่ นี่ที่ว่าผมสั่งไข่เชื้อมา นี่ครับ นี่นี่ครับนี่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 ครับ นี่ครับอยู่มือนี่สั่งไข่เชื้อมา ว่าเป็นว่าเป็นให้บิดเนาะแต่ว่าบัดที่นี่มันสิเป็นให้ บิดหรือจังใดเนาะนี่ผมว่ามัน ย่านเป็นตะตายให้เบิ่งทรง นี่ครับ ผมว่ามันก็สิรอดอยู่หลักติเพราะว่าโป่งปีกเริ่มโป่งปีกออกมาแล้ว นี่ ได้ตัวหนึ่งครับนี่ นี่แหละครับได้ตัวหนึ่งขาวๆจนพ้อนหน่อยๆนี่บักละบักละออกมามามาเบิ่งกล้องดูลูกออกมาเบิ่งกล้องเนี่ยเออนั่นแหละมาเบิ่งกล้องลูก หาเพิ่นอยากเห็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากเห็นบักละ นี่แหละครับตัวนี้แหละ ไก่ไข่ ว่าลูกให้บิดผสมให้บิดมา เนี่ยผมก็เลยฟักได้ตัวเดียวนี่แหละครับได้หกฟอง แต่ว่าออกได้ตัวหนึ่งครับ ออกได้ตัวหนึ่ง นี่แหละครับ อีกหมู่หนึ่งผมเอาไปไว้อยู่คอกอนุบาลข้างนอก คอกอนุบาลข้างนอก อีกหมู่หนึ่งผมเอาไปไว้ หมู่หนึ่งผมเอาไปไว้คอกอนุบาลข้างนอก เดี๋ยวจักหน่อยก็สิ ไอ้ผ้าออก ผ้าออกไปเบิ่งล่ะครับ จักหน่อยผมก็สิพาออกไปเบิ่งนี่นี่แหละครับ อันซุ่มนี้ผมก็ ซุ่ม เกิดใหม่ดอกน้อยๆนี่ นี่เกิดใหม่ ไก่ชนครับ ลูกพม่า อ่าเดี๋ยวเบิ่งกล้องติลูก นี่พม่าครับ นี่ก็ นี่ก็ ยี่แม่เท่า นี่ครับแม่เท่านั่นพอพันครับ พอพัน สองไฟเสมอหนึ่งครับ ไอ้นี่ก็ นี่แหละครับอนุบาล ไก่ นี่แหละครับผมผ่าคุ้มไว้ มันมันออกมาหลายโพด มันหลาย มันหลายหลายผมก็เลยอันนั่นครับเนี่ย หลายหลายผมก็เลยเอาเข้ามานี่ นี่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 ก็ไก่ไข่ตัวหนึ่งเด้ครับนี่ นี่นี่ตัวนี้ นี่ก็ไก่ไข่ตัวหนึ่งรถแดง มาพร้อมกันกับไอ้พระเอกใหญ่นั่นแหละนี่ นี่ไก่ไข่ตัวหนึ่ง ก็ย่านเป็นตัวผู้อยู่ตัวนี้ก็ได้ นี่ครับอนุบาลซุ่มนี่เอา ออกมาจากคอกข้างนอกคุณนะครับ ยังอยู่ข้างนอกก็มีซุ่มหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาออกไปเบิ้งข้างนอก อีกหมู่หนึ่งครับ ช่วงนี้ฝนมันตกไก่ส่งสีเป็นหวัดจักหน่อยก็สิ ตอนแรกก็สิ ตัวใดส่งซึมผมก็สิให้ยา นี่นะครับผมก็สิให้ไปเบิ้งข้างนอกอีกไก่มันออกหลายพุด ผมก็ พื้นที่น้อยจักหน่อย กับบ่มีพื้นที่กว้างหรอกครับนี่ครับอัน สภาพบรรยากาศของ เล้าไก่ของผมก็ได้ กว้างสองเมตร สี่สิบ ยาวแปดเมตรครับความยาวของเล้าไก่ มันจะมีอีกคอกหนึ่งอยู่ข้างบ้านครับ อีกคอกหนึ่งอยู่ข้างบ้าน บ้านผมก็บ่ได้หลังงามเด้ล่ะ ก็ซ้ำนี่แหล้วครับนี่ บ้านก็ได้ นั่น แต่ป่าหญ้านี่สิล่ะครับป่าหญ้าต้นมะม่วง ต้นกล้วย อันนี้ กล้วยหอมไข่ นี่แหละครับ บรรยากาศนี่กับบ้านผมอยู่จั่งซี้แหละครับอยู่แบบยากจนจักหน่อย ยามฝนตกมากอะ อันนั้นแหละ มีฮอดอันนั่นละตรงครับ พุ่นน่ะกะคุ ตรงน้ำฝน หลังคาในบ้านนั่นล่ะ นี่ก็ อีกคอกหนึ่งครับนี่ นี่ อีกคอกหนึ่ง นี่ครับ นี่ผมจะเปิดกุญแจให้เบิ่งครับ นี่อีกคอกหนึ่ง ผมก็เลยอยากให้เบิ่งนี่แหละครับว่าการ เฮ็ดตู้ฟักไข่เราก็ คันเราตั้งใจอีหลีเราเลี้ยง หลายๆเราก็สิเลี้ยงได้อยู่นั่นล่ะผมว่า นี่ครับ ชุดหนึ่งครับนี่ นี่นี่ชุดอนุบาลอยู่ นี่นี่เห็นบ่ครับ มันหลายครับนี่เห็นนี่ ชุดอนุบาลนี่มีอยู่สามชุดพุ่นเด้ครับมีแต่ชุดละสิบขึ้น นี่ครับ ชุดละสิบพุ่นอนุบาลในไอ้ซุ้มที่ผมให้เบิ่ง ผ้าคลุมไว้อยู่หั่นก็สิบขึ้น ไอ้อยู่ในกรงน้อยก็สิบขึ้น นี่แหละครับ ผู้ใดชอบ อยากติดตามผมอยาก รู้จักผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อเพราะว่า ผมก็สิมีให้คลิปให้เบิ่งเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะครับ โดนๆแต่บางทีก็ สิได้เฮ็ดเที่ยว่างงาน ว่างงานมาแหน่ก็จั่งเข้ามาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะครับ นี่ล่ะครับ นี่อนุบาลอยู่ชุดน้อยที่ผมออกมาจากพุ่นละ จากกรงน้อยนี่ชุดใหม่ที่ว่าอยู่ในกรงน้อยนี่นะครับ คันชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแหน่คันที่ ซื้อไก่ชน ผมก็สิขายให้ ติดต่อทางเบอร์โทรก็ได้ครับ ศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหกเก้าเก้า มันใหญ่ซะก่อนครับ ผมก็ยังสิ ขังซุ่ม ขังซุ่มแล้วเอา ลง ให้เบิ่งคลิปอีกต่อไปครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่ชมคลิป ผมครับ ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณสาธุ ขอบคุณสาธุทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีแรงเด้อครับ ขอบคุณหลายๆสาธุสวัสดีครับ